ที่ผมก็วันนี้ผมก็ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะผมที่เพื่อนๆบอกว่า โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผม Face TV เหมือนเดิมแล้วนะผมคือวันนี้ผมก็ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะผมที่เพื่อนๆบอกว่าอยากฟังเสียงท่อนะผมของน้องเขียวเสวยนะผมผมก็จะมาทำคลิปรีวิวเสียงท่อให้เพื่อนๆได้ฟังได้ดูกันเลยนะผมเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อนเลยนะนี่นะผมก็ ประมาณนี้แหละนะผมก็เช็ดเพิ่งเสร็จนะผม ก็เตรียมพร้อมที่จะไปทำคลิปเอ่อทำคลิปฟังเสียงท่อนะผมนะ นี่นะผมก็เพิ่งเช็ดมา เป็นไง สวยไหมเพื่อนๆนี่ดูนะผมตั้งแต่ที่ผมรีวิวคลิปที่แล้วนะผมก็ผมใส่แล้วนะผม เป็นขาตั้งคู่ชุบเหล็กนะผม นี่นะผม ก็เดี๋ยวเราไป ฟังเสียงท่อกันเลยนะผมโอเคผมก่อนจะไปรับชมคลิปนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้านล่างผมด้วยนะผมอยากอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันเลยนะผมเดี๋ยวผมขอเอ่อเอารถไปสตาร์ทนะผมสตาร์ทหน้าบ้านก่อนแล้วค่อย จะไปเอ่อ ไปที่เดิมถ้าผมไปที่เดิมที่รีวิวเอ่อเสียงท่อหนูที่ผมไปรีวิวตรงอ่าไปไร่เป็นนาของ นั่นนะผมนะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม อ่าขึ้นรถมาละ เดี๋ยว หนึ่งนะครับ สตาร์ทก่อน โอ้เครื่องยังเย็นอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออุ่นเครื่องก่อนนะครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเรา ไปอ่าไป test เสียงท่อกันนะครับผมที่ข้างนอกบ้านเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมขอขับรถไปก่อนนะครับผม โอเคผมก็มาถึงจุดเดิมแล้วนะครับผมก็เป็นตรงที่เดิมที่ผมรีวิวอ่าเสียงท่อของน้องเขียวเสวยผมที่เป็นท่อหนูลำลูกกาจากคลิปที่แล้วนะครับผมมา นี่นะผมก็จอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม เราเบิ้ลก่อน เดี๋ยวรถดับนะครับผม ครับอยู่ที่เดิมนะครับผม มา ตามนี้แหละนะครับผม เราฟังเสียงท่อเลยนะครับผม เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เอ่อชาวบ้านนะผมก็ไปเอ่อไปนาก็ขับขี่ผ่านไปแถวนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผมนี่นะครับผมก็ เห็นไหมครับชาวบ้านก็ขับรถไปเที่ยวไปไร่ไปนานะครับผมผ่านทางนี้ประจำนะครับผมเดี๋ยวผมก็เกรงใจหน่อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะผมสวัสดีครับผม